มื้อนี้นะครับหลังจากมีเวลาผมกับพาพ่อพี่น้องมาเข้าป่าก็ต้องกราบสวัสดีพ่อพี่น้องทุกๆคนนะครับมื้อนี้ก็ พามาเข้าป่ามาหาดอกกระเจียวหาหน่อไม้ไฟนะครับแล้วก็ หา ผลไม้หรือว่าผักที่อีแม่เพิ่นอยากได้บ่รู้ว่าสิมีนะบรรยากาศดีดีอยู่ริมหน้าผานะครับมื้อนี้ นี่ครับมีหน้าผา มีป่านะครับป่าบ้านผมครับเพิ่นเอิ้นว่า ภูหวดนะครับนี่บ่รู้ว่าเป็นหยังคือชื่อว่าภูหวดนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ผมพาพ่อพี่น้องมาเลาะนะครับบรรยากาศดีดีหลังจากไฟไหม้แล้วนะครับก็สิพามาเอาดอกกระเจียวครับ มาพบกับพ้อกันแล้วนะครับนี่ หลังจากจอดรถได้นะครับมาพ้อนะครับได้ดอกหนึ่งเนาะนี่ แต่ว่าก็เริ่มแก่แล้วครับแต่ว่าก็พอเอาไปต้มไปแกงเอาไปลวกได้ครับ ได้เรื่อยๆนะครับแถวนี้แต่ว่ามันแก่หลายกว่านะครับเพราะว่ามันออกโดนไปแล้ว เห็นแบบ ได้เรื่อยๆเห็นแบบ ทั่วไปเลยนะครับนี่หลายคักหลายแน่เนาะสำหรับดอกกระเจียวครับอยู่ทาง โซนภูหวดนะครับนี่ ป่าต้นไม้บรรยากาศดีดีครับโดนๆได้มาเข้าป่านะครับดอกนี้ก็พอ อ่อนลงมาจักหน่อยครับสำหรับดอกกระเจียวสีแดงๆเลยครับนี่บ้านพ่อพี่น้องเอิ้นว่าดอกอิหยังก็คอมเมนต์ได้เด้อครับนี่ ขุดเอาขุดเอาแต่ว่าแดดนี่เปรี้ยงเปรี้ยงแฮงครับแต่ว่า ผมก็มักมาหาเลาะป่าจั่งซี้ล่ะครับนี่มักหลายครับก็เลย เอาบรรยากาศอยู่ในป่ามาสู่พี่สู่น้องครับมาหาขุดดอกกระเจียวให้พ่อพี่น้องเบิ่งนะครับนี่ นี่แหละครับมื้อนี้ก็มาผู้เดียวครับอีแม่เพิ่นก็ ไปหยอดน้ำกรดนะครับ ก็เลยถือโอกาสมาถ่ายคลิปให้สู่พี่สู่น้องเบิ่งครับคลิปนี้ก็ถ่ายเองนะครับนี่ ขุดเองถ่ายเองนะครับตัดต่อแล้วก็พากย์เสียงเองครับนี่ได้มานะครับว่าสิเอาไป ลวกสู่พี่สู่น้องเบิ่งนะบ่ได้ลวกครับนะครับคลิปนี้เนาะ เหี่ยวเบิดเนาะ แต่ว่าเอาแต่บรรยากาศในป่านะครับดอกนี้ ดอกจุ่มๆเลยครับนี่เนาะ นี่ให้พ่อพี่น้องเบิ่งอู้ได้มาเกือบกำหนึ่งแล้วครับนี่ขุดแป๊บเดียวมื้อนี้ก็ มาทางวิวดีต้นไม้นะครับโอบกอดจักหน่อยนะครับนี่ต้นไม้ถ้าเห็ดออกก็สิออกต้นนี้ครับเพิ่นเอิ้นว่าต้นเห็ดเพาะนะครับ เห็ดเพาะก็สิออกใต้ต้นนี้นะครับนี่ต้นอันนี้ล่ะนี่วิวหน้าผาดีดีนะครับวิวดีคักดีแน่นะครับหน้าผาเห็นไกลครับเห็นฮอดทางฟากอีก ฝั่งของหมู่บ้านหนึ่งครับนี่โอ้ยดีคักอีหลีมุมสูงนะเพราะว่าเราอยู่เทิงหน้าผาก็สิเห็นมุมสูงมุมไกลจั่งซี้ล่ะครับ ถือว่าเป็นมุมที่สุดยอดนะครับบ่ได้เห็นง่ายๆครับในเมืองมีแต่มุมรถติดมุมตึกมุมถนนอิหยังครับแต่ว่า มาอยู่บ้านเราจั่งซี้เห็นมุมป่านี่นี่ล่ะครับ หมากที่ผมว่าที่อีแม่เพิ่นอยากได้นะครับบ่รู้ว่ามันเป็น ผลไม้หรือว่าผักอิหยังผู้ใดรู้ก็คอมเมนต์เด้อครับนี่ หมากมันสิเป็นจั่งซี้ล่ะครับนี่ออกเขียวๆนะแต่สุกมันสิออกเหลืองๆซะเดะ แต่ผมก็บ่รู้ว่าเพิ่นเอิ้นว่าชื่อหมากอิหยังนะครับผู้ใดรู้ก็คอมเมนต์บอกผมเด้อครับนี่ผมขึ้นมาทางต้นนะครับซูมให้เบิ่งใกล้ๆครับ อันยอดมันนี่ลวกกินได้หรือว่าบ่ได้ผมก็บ่รู้นะครับ แต่ว่าหมากเพิ่นว่ากินได้นะครับสำหรับแม่ผมผมก็เลยมาเบิ่งให้เพิ่นนะครับ เพิ่นว่าสิเอาไปฝากญาติเอาไปฝากน้าอยู่กรุงเทพนะครับก็เลยมาหาเบิ่งให้เพิ่นนะครับ ใบมันก็สิเป็นจั่งซี้นะครับ ใบหมากอ่อนๆก็สิเขียวๆจั่งซี้นะครับยอดอ่อนๆจั่งซี้ ผมว่ามันก็คุ้นๆอยู่แต่ผมเอิ้นชื่อมันบ่ถูกนะครับนี่ ขึ้นมาเทิงต้นครับเบิ่งบรรยากาศมุมสูงของเราครับในป่าที่ไฟไหม้นะครับนี่ เห็ดเผาะเป็นตาออกนะครับว่าท่าแต่ฝนตกล่ะครับ ถ้าฝนตกก็คือสิออกหลายครับสำหรับเห็ดเผาะมีลูกเห็บมาสิได้แกงสดร้อนๆใส่ผักหวานนะครับ ใส่ใบกระเจี๊ยบนะครับนี่ผมก็เลยปีนมาเก็บ ให้แม่เพิ่นนี่มุมสูงโอ้เห็นมุมภูเขาไกลไกลนะครับ มุมหน้าผาโอ้งามคักอีหลีครับ เห็นมุมไกลภูเขา ลำเนาไพรอิหยังต่างๆครับโอ้ภูเขางามคักงามแน่ครับ อีกลูกฝั่งของหมู่บ้าน นี่ก็มาเบิ่งนี่เป็นหลุม ที่ว่าเพิ่นเคยเอานิ่มเอาผึ้งใหญ่ครับ เพิ่นเอาเลื่อยนี่ มันมีผึ้งผึ้งหลุมนะครับผึ้งโกนนะครับบ้านผมเอิ้น เพิ่นเคยมาเอานี่ก็เป็นผักหวานที่กำลังเกิดนะไฟไหม้ ก็มีคนมาเก็บแหน่นะครับนี่ แถบนี้ก็สิออกหลายนำพะลานหินนะครับนี่ก็เริ่มเริ่มเป็นยอดอ่อนๆอ่อนๆนะครับ ว่าผมเอาไว้ให้มัน โป่งหลายกว่านี้ครับว่าสิเอาไปก็สิเป็นการทำลายระบบนิเวศนะผมก็เลยบ่เอาให้มันโป่งขึ้นหลายๆกัน มีคนมาเก็บอยู่นะครับ แต่ว่าเราก็บ่เก็บตามเขานี่มันโป่งขึ้นได้หลายครับนี่ก็ต้นใหญ่ครับแต่ว่าไฟไหม้ก็ต้องท่ามันโป่งใหม่ครับเอาไปแกงใส่ไข่มดแดงแกงใส่เห็ดโอ้ยคักอีหลีเลยครับหรือว่าสิแกงใส่เห็ดเฟียงเห็ดนางฟ้านี่คักคักแน่อีหลีครับ ผมเคยกินเนาะแกงใส่ไข่มดขี้นี่ก็แซ่บแซ่บนะครับ แต่ว่ามันมีบ่หลายเราก็เลยบ่เอาอันนี้ก็เป็นซุ้ม หลุมถ่านที่ว่าไฟไหม้ครับต้นไม้ล้มนี่ถ้าช่วงเห็ดเผาะออกก็สิออกดีออกหลายครับอันนี้ก็หลุมแย้นะครับนี่มีคนฮอยมาขุดนะครับ แต่ผมก็บ่เคยมาขุดก็อยากลองขุดจักมื้อครับขุด หลุมแย้นี่ล่ะเพิ่นว่าไล่ยากนะครับหลุมแย้เพิ่นว่ามันแซ่บกราบขอบคุณทุกคนที่มาเบิ่งคลิปนะครับ